เก้า สัญญาณอาหารเริ่มบูดเสีย สังเกตได้ หลีกเลี่ยงไม่กิน สวัสดีค่ะ พยาบาลจุ๋ม ชาแนล ช่องทางสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพ และการดำเนินชีวิตที่ดี วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอาหารค่ะ อาหารที่เก็บไว้นานๆ อาจจะเริ่มบูดเสีย ถ้าเราทานไปก็จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ วันนี้เรามีวิธีสังเกตอาหารเหล่านั้นมาฝากค่ะ มาฟังกันนะคะ เพื่อนๆทราบกันไหมคะว่า อาหารที่วางอยู่ตรงหน้าเราในบางครั้ง แม้จะดูน่ากินแค่ไหน แต่ถ้าเริ่มเสื่อมคุณภาพเพียงเล็กน้อย ก็สามารถกลายเป็นภัยเงียบที่ส่งผลร้ายแรงต่อร่างกายได้ทันทีค่ะ เพราะอาหารสามารถนำมาซึ่งความเจ็บป่วยในคนเราได้ อาหารที่บูดเสียไม่ได้แค่ทำให้เกิดอาการเพียงเล็กน้อยได้เท่านั้น แต่ยังเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยถึงขั้นรุนแรงได้ หรือแม้แต่การได้รับอันตรายร้ายจากสารพิษที่จุลินทรีย์สร้างขึ้น ที่ในสถานการณ์จริงนั้นปัญหาคือว่าหลายครั้งเรามักไม่ทันสังเกตสัญญาณเตือนต่างๆในอาหาร เพราะคิดว่าน่าจะยังพอกินได้ หรือคิดว่าไม่น่าเสียหรอก จนสุดท้ายก็ต้องมาเผชิญกับผลเสียที่ไม่คุ้มค่าที่เกิดจากอาหารเริ่มบูดเสีย ดังนั้นการเรียนรู้ที่จะสังเกตว่าอาหารเริ่มบูดเสียหรือยัง จึงเป็นทักษะที่ทุกคนควรมีติดตัวค่ะ ยิ่งในประเทศไทยของเราที่เป็นประเทศเขตร้อน โอกาสที่อาหารจะบูดเสียเร็วขึ้น สามารถพบเห็นได้บ่อยครั้ง ซึ่งไม่ว่าเราจะเป็นพ่อบ้าน แม่บ้าน คนทำครัวมือใหม่ หรือแม้แต่คนที่ชอบซื้ออาหารสำเร็จรูปมาติดบ้านไว้ก็ตาม จะว่าทุกคนต้องรู้ก็ได้ค่ะ เพราะการที่เรารู้ทันสัญญาณเตือนว่าอาหารเริ่มเสียแล้ว จะช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างมั่นใจว่าควรกินต่อหรือว่าทิ้งไป โดยเราสังเกตได้จาก หนึ่ง กลิ่นผิดปกติหรือว่าเหม็นเปรี้ยว ปกติอาหารที่เริ่มเสื่อมสภาพมักส่งสัญญาณแรกผ่านกลิ่นค่ะ ซึ่งถือเป็นตัวบ่งบอกที่ชัดที่สุด หากเป็นข้าวสวยที่บูดจะมีกลิ่นเปรี้ยวคล้ายหมักแอลกอฮอล์ ส่วนเนื้อสัตว์ที่ไม่สดจะส่งกลิ่นคาวแรงจัดจนรู้สึกฉุนจมูก หรืออาหารปรุงสำเร็จที่เก็บไว้นานจะมีกลิ่นเหม็นหืนเหมือนน้ำมันเก่า ซึ่งตัวอย่างของกลิ่นเหล่านี้เกิดจากจุลินทรีย์ที่กำลังย่อยสลายอาหารและปล่อยกรดหรือแก๊สออกมา และถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงกลิ่นเล็กน้อยก็ไม่ควรชะล่าใจค่ะ เพราะนั่นคือสัญญาณบ่งบอกว่าการเน่าเสียได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ อาหารบางชนิดอาจส่งกลิ่นแรงขึ้นทันทีเมื่อเปิดฝาภาชนะเช่น ซุปหรือแกงที่เริ่มบูด เพียงยกฝาออกมาก็จะได้กลิ่นเปรี้ยวฉุนโชยขึ้นมาชัดเจน การดมกลิ่นจึงเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่ทุกคนสามารถใช้ตรวจสอบได้ในชีวิตประจำวันของเรา เพราะจมูกของเรามักจะไวต่อการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มากกว่าสายตาอยู่แล้ว ดังนั้นการสังเกตกลิ่นผิดปกติให้ทัน จึงเปรียบเสมือนเกราะป้องกันด่านแรกที่มีส่วนช่วยป้องกันไม่ให้เราพลาดนำอาหารที่เสื่อมคุณภาพเข้าร่างกาย ซึ่งสามารถนำไปสู่ความเจ็บป่วยที่มากับอาหารได้ค่ะ สอง นะคะ สีสันเปลี่ยนไปจากเดิม หลายคนยังไม่รู้ว่าอาหารสดมักมีสีที่เป็นธรรมชาติ เช่น ผักเขียวสดใส เนื้อสัตว์สีชมพู หรือแดงนวล ข้าวสีขาวนวลสะอาด แต่เมื่ออาหารกลุ่มนี้เริ่มบูดเสีย สีสันจะเปลี่ยนไปทันทีค่ะ โดยอาจจะหม่นลง คล้ำขึ้น หรือมีจุดแปลกๆเกิดขึ้น เช่น เนื้อเปลี่ยนเป็นสีเทาออกเขียว ผักเหี่ยวเป็นสีน้ำตาล หรือข้าวเริ่มหม่นเหลือง ซึ่งการเปลี่ยนสีเหล่านี้เป็นสัญญาณที่ตาของเราสามารถจับได้ชัดเจนที่สุด เพราะเกิดจากการออกซิเดชันและการสะสมของจุลินทรีย์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ อาหารที่เริ่มขึ้นราก็มักจะปรากฏเป็นจุดสีดำ สีเขียว หรือสีขาวบนพื้นผิว ซึ่งแม้จะเห็นเพียงเล็กน้อยก็ไม่ควรคิดว่าตัดออกแล้วกินต่อได้ เพราะปกติเส้นใยรามักแทรกซึมไปในอาหารลึกกว่าที่ตาเราเห็นค่ะ การเปลี่ยนสีจึงไม่ใช่เพียงเรื่องความไม่น่ากิน แต่คือสัญญาณเตือนว่าภายในกำลังเสื่อมสลาย และหากเผลอรับประทานต่อไปก็อาจได้รับสารพิษที่อันตรายต่อสุขภาพนะคะ สาม เนื้อสัมผัสเปลี่ยนไป ปกติอาหารที่ยังสดใหม่จะมีเนื้อสัมผัสชัดเจน เช่น เนื้อสัตว์บก แน่นเด้ง ผักกรอบสด หรือข้าวร่วนสวย แต่เมื่อเริ่มบูดเสีย เนื้อสัมผัสจะเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด กลายเป็นลื่น เหนียว หรือติดมืออย่างผิดปกติ หากเป็นผักที่เหี่ยวและเละ หากเป็นเนื้อสัตว์จะจับแล้วรู้สึกยืดๆ หรือแฉะจนไม่น่าไว้วางใจ ซึ่งในบางกรณีมีกลิ่นจะยังไม่แรง แต่เนื้อสัมผัสก็แสดงอาการก่อน เช่น ข้าวสวยที่จับตัวเป็นก้อนแข็งด้านนอก แต่แฉะเละด้านใน หรือผลไม้ที่ผิวสวย แต่บีบแล้วนิ่มเละ การสัมผัสจึงเป็นอีกวิธีที่สำคัญที่ควรใช้คู่กับการดมกลิ่น และการมองเห็นค่ะ เพราะร่างกายของเราสามารถรับรู้ความผิดปกติผ่านผิวสัมผัสได้อย่างแม่นยำอีกเช่นเดียวกัน สี่ รสชาติเปลี่ยนแปลง รู้ไหมคะว่าในบางครั้งอาหารที่ยังดูน่ากิน แต่เมื่อชิมเพียงคำเดียวเราจะรู้สึกได้ทันทีว่ารสชาติไม่เหมือนเดิม ที่อาจมีรสเปรี้ยวแปลกๆ ขมเฝื่อน หรือฝาดติดลิ้น นั่นคือสัญญาณชัดเจนว่าอาหารเริ่มบูดเสียค่ะ เพราะปกตินั้นอาหารควรมีรสกลมกล่อม แต่ถ้าพบว่าแกงหรือซุปมีรสเปรี้ยวที่ไม่ใช่การปรุง ซึ่งรสชาติที่เปลี่ยนไปนี้เกิดจากจุลินทรีย์ที่สร้างกรดหรือสารเคมีขึ้นระหว่างการย่อยสลาย และถึงแม้ว่าจะเป็นการชิมเพียงนิดเดียวก็ตาม ความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยจากอาหารบูดเสียก็สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นหากพบว่าอาหารของเรามีรสชาติผิดปกติ ควรหยุดทันที ไม่ควรเสียดาย หรือฝืนรับประทานต่อ เพราะรสชาติที่เปลี่ยนไปเป็นเหมือนสัญญาณสุดท้ายของอาหาร ที่บอกเราว่าอาหารนั้นไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วค่ะ ข้อห้านะคะ มีการขึ้นราหรือมีฝ้าขาว เมื่อราเริ่มเติบโตบนอาหาร เราจะเห็นฝ้าขาวบางๆ คล้ายปุยฝุ่นหรือสำลี หากปล่อยไว้นานจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว เหลือง ส้ม หรือดำขึ้นอยู่กับชนิดของรา โดยปกติสิ่งนี้พบได้บ่อยบนขนมปัง ข้าวหรือผลไม้นะคะ และถึงแม้ว่าจะมีเพียงจุดเล็กๆ เราก็ไม่ควรเสียดายและตัดออก เพราะใยราสามารถแพร่กระจายลึกเข้าไปภายในอาหารได้ โดยที่เราไม่สามารถมองเห็น ที่สำคัญคือ ราบางชนิดสามารถสร้างสารพิษที่เป็นอันตรายขึ้นมาในระหว่างนั้นได้ หากรับประทานไปสะสมในระยะยาว ย่อมส่งผลร้ายต่อสุขอนามัยของเราค่ะ ดังนั้นเมื่อพบราแม้เพียงเล็กน้อย สิ่งที่ควรทำคือทิ้งทั้งชิ้นทันทีค่ะ และไม่ควรเก็บหรือใช้วิธีต้มอุ่น เพราะคิดว่าจะฆ่าเชื้อราได้ โดยหลายคนยังไม่รู้ว่าสารพิษจากราไปไม่สามารถถูกทำลายด้วยความร้อนได้ง่ายๆค่ะ ข้อที่หกนะคะ บรรจุภัณฑ์บวม แตกหรือผิดรูป อาหารที่ผ่านการบรรจุแบบปิดสนิท เช่น กระป๋อง กล่องนม ขวดแก้ว หรือถุงสุญญากาศ ปกติจะถูกออกแบบมาเพื่อเก็บรักษาให้อยู่ได้นานและปลอดเชื้อ แต่หากเมื่อใดก็ตามที่เราสังเกตเห็นว่าบรรจุภัณฑ์บวมโป่ง ฝาปิดตึงแน่นผิดรูป หรือถุงสูญญากาศที่ควรแนบชิดกลับพองออกจนมีช่องว่างภายใน นั่นคือสัญญาณเตือนที่สำคัญมากๆค่ะ เพราะแปลว่ามีการสร้างแก๊สจากจุลินทรีย์ที่เจริญเติบโตอยู่ข้างในแล้ว ถึงแม้ว่าลักษณะอาหารภายนอกจะยังดูดี หรือกลิ่นยังไม่แรง แต่ในความจริงแล้วได้เสื่อมสภาพไปแล้วค่ะ และเต็มไปด้วยจุลินทรีย์ในระดับที่ไม่ควรเสี่ยงกินโดยเด็ดขาด และสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ อาหารกระป๋องหรืออาหารปิดสนิทที่บวม อาจมีการปนเปื้อนถึงขั้นที่มีการสร้างสารพิษร้ายแรงที่สุดชนิดหนึ่งตามธรรมชาติ และถึงแม้ว่าจะนำไปต้มอุ่นใหม่ ก็ไม่สามารถทำลายสารพิษนี้ได้ค่ะ ดังนั้นการที่บรรจุภัณฑ์เปลี่ยนรูปไปเพียงเล็กน้อย จึงถือเป็นสัญญาณอันตรายสูงสุดที่ต้องสังเกตและตัดสินใจทิ้งทันที เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงอันใหญ่หลวงต่อสุขภาพของเราค่ะ และข้อเจ็ดค่ะ มีแมลงหรือหนอนปะปน ปกติอาหารที่เสื่อมคุณภาพมักดึงดูดแมลงเข้ามา เช่น แมลงวัน แมลงหวี่ หรือมด ซึ่งจะบินมาตอมและทิ้งไข่เอาไว้โดยที่เราไม่รู้ตัว เมื่อเวลาผ่านไป ไข่ของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะฟักออกมาเป็นหนอนตัวเล็กๆ ที่คืบคลานอยู่ในอาหาร และมักเกิดกับอาหารที่เก็บไว้โดยไม่มีฝาปิดมิดชิด เช่น ปลาแห้ง เนื้อแดดเดียว ผลไม้สุก หรือข้าวแกงที่ทิ้งไว้ค้างคืนในอุณหภูมิห้อง และรู้ไหมคะว่าการพบหนอนหรือแมลงในอาหาร ถือเป็นสัญญาณเตือนที่บอกเราตรงๆแล้วว่าอาหารนั้นหมดสภาพและไม่เหมาะต่อการนำมารับประทานอีกต่อไปค่ะ ซึ่งนอกจากความไม่น่าดูและไม่น่ากินแล้ว การที่อาหารมีแมลงหรือหนอนปะปนนี้ยังเสี่ยงต่อการนำจุลินทรีย์เข้าสู่ร่างกายแบบหลีกเลี่ยงได้ยาก เพราะแมลงหลายอย่างเป็นพาหะของความเจ็บป่วยในรูปแบบต่างๆมาสู่คนเราได้ หากเรายังฝืนกินต่อเพียงเพราะเสียดาย โอกาสที่จะเกิดอาการป่วยก็สูงมากค่ะ ซึ่งโดยสรุปแล้วการเห็นแมลงหรือหนอนในอาหารจึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆที่มองข้ามไปได้นะคะ แต่เป็นสัญญาณเตือนชัดเจนที่ต้องตัดสินใจทิ้งทันที เพื่อปกป้องสุขอนามัยของเราและคนในครอบครัวค่ะ ข้อที่แปดนะคะ น้ำขุ่นหรือมีตะกอนผิดปกติ อาหารที่อยู่ในรูปของของเหลว เช่น น้ำแกง ซุป หรือน้ำผลไม้ ปกติมักจะมีลักษณะใสหรือข้นตามธรรมชาติ แต่เมื่อเริ่มบูดเสีย เราจะสังเกตได้ว่าน้ำที่เคยใสกลับกลายเป็นขุ่นคล้ำผิดปกติ หรือมีตะกอนแยกตัวออกมา เช่น น้ำผลไม้ที่เริ่มหมักจะมีฟอง และตะกอนลอย และแยกชั้นบนล่างเห็นชัดเจน ส่วนน้ำแกงที่เคยใสจะกลายเป็นขุ่นจนดูไม่น่ากิน หรือซุปที่เก็บไว้นาน มีลักษณะข้นเหนียวคล้ายเมือก ซึ่งความผิดปกติเหล่านี้เกิดจากจุลินทรีย์ที่ย่อยสลายสารอาหาร และสร้างสารประกอบใหม่ขึ้นมาตามธรรมชาติ ที่จะต้องไม่นำเข้าสู่ร่างกายของเราค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ หากอาหารเหลวเหล่านี้เริ่มส่งกลิ่นเหม็นเปรี้ยว หรือเหม็นหืนควบคู่ไปด้วย ก็ยิ่งตอกย้ำชัดเจนว่าได้เสื่อมสภาพไปแล้ว ซึ่งการดื่มหรือกินต่อจะไปเพิ่มโอกาสในการเจ็บป่วยจากอาหารเหล่านั้นได้ทันทีค่ะ แม้จะอุ่นหรือต้มใหม่ก็ไม่สามารถทำให้กลับมาปลอดภัยได้ เพราะสารพิษบางชนิดไม่ถูกทำลายด้วยความร้อน ดังนั้นการสังเกตความขุ่น ตะกอนหรือความเหนียวผิดธรรมชาติของอาหารเหลว จึงเป็นวิธีง่ายๆ ที่ช่วยป้องกันไม่ให้เรานำสิ่งที่บูดเสียเข้าสู่ร่างกายโดยไม่รู้ตัวค่ะ และสัญญาณที่เก้าก็คือมีฟองหรือการเกิดแก๊ส หลายคนยังไม่รู้ว่าอาหารที่เริ่มบูดเสียมักแสดงความผิดปกติผ่านการเกิดฟองหรือแก๊สสะสมภายใน ซึ่งเป็นผลมาจากการทำงานของจุลินทรีย์ที่กำลังย่อยสลายสารอาหารอยู่เบื้องหลัง หากเป็นอาหารประเภทน้ำแกงหรือซุป เมื่อเปิดฝาออกมา เราจะเห็นฟองเล็กๆลอยขึ้นมาเองทั้งที่ไม่ได้มีการต้ม หรือมีลักษณะคล้ายฟองหมักเหมือนในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เก่าๆ ส่วนอาหารบรรจุในขวด เช่น นม น้ำผลไม้ หรือน้ำเต้าหู้ที่เสีย เรามักสังเกตได้ว่าขวดพองตึงผิดปกติ และเมื่อเปิดออกมักได้ยินเสียงลมฟู่ คล้ายแก๊สอัดอยู่ด้านใน ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นผลจากจุลินทรีย์ที่สร้างแก๊สระหว่างการย่อยสลายอาหารตามธรรมชาติ ซึ่งถือเป็นสัญญาณเตือนที่อันตรายมากนะคะ เพราะอาหารที่เกิดฟองหรือแก๊สสะสม คือสิ่งที่แสดงว่ามีจำนวนจุลินทรีย์ปนเปื้อนในระดับสูงเกินปลอดภัยแล้ว หากเรายังฝืนรับประทาน อาจก่อให้เกิดความเจ็บป่วยได้ โดยเฉพาะเด็ก ผู้สูงอายุ และผู้ที่ร่างกายอ่อนแอ ยิ่งมีความเสี่ยงสูงกว่าเดิม ดังนั้นการสังเกตฟองผิดปกติธรรมชาติ หรือบรรจุภัณฑ์ที่บวม จะเป็นเหมือนสัญญาณไฟแดงที่เราต้องหยุดทันที และไม่ควรคิดนำไปต้มหรืออุ่นใหม่ เพราะความร้อนอาจทำลายจุลินทรีย์ได้บางส่วน แต่ไม่สามารถทำลายสารพิษที่จุลินทรีย์สร้างขึ้นแล้วได้นะคะ ดังนั้นการตัดสินใจทิ้งจึงเป็นทางเลือกเดียวที่ปลอดภัยที่สุดค่ะ ทั้ง เก้า สัญญาณเตือนเหล่านี้ คือภาษาอาหารที่กำลังบอกเราอย่างตรงไปตรงมาว่า ฉันไม่เหมาะที่จะกินแล้ว หากเราฝึกสังเกตและจดจำให้แม่นยำ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยที่ไม่จำเป็นได้นะคะ และการใส่ใจตรวจสอบอาหารก่อนรับประทาน ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของการป้องกันตัวเองจากการเจ็บป่วย แต่ยังเป็นการดูแลสุขอนามัยในระยะยาวของตัวเราเองและคนในครอบครัวด้วยค่ะ ดังนั้นทุกครั้งที่เราเจอสัญญาณที่บ่งบอกว่าอาหารเริ่มบูดเสีย ก็อย่าได้ลังเลที่จะตัดสินใจทิ้ง แม้จะเสียดายเพียงใด แต่สุขอนามัยย่อมมีค่ามากกว่าความคุ้มค่าชั่วคราวนะคะ ซึ่งการรู้ทันและกล้าที่จะเลือกทิ้งเพื่อรักษาสุขอนามัย คือทักษะสำคัญที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยในทุกมื้ออาหารค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืมแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ